อย่าทำผมเลยเดี๋ยวผมหาเงินมาคืนให้
หรือพูดอย่างนี้มากี่รอบแล้วฮะหรือยังไม่เอาเงินมาคืนอัวหรือเตรียมไปนอนใต้สะพานลอยได้เลย
ถั่วไหมครับ ถั่ว ถั่วครับ ถั่วไหมครับ ถั่ว ถั่วครับ
น้องๆพี่เหมาหมดเลย
ว้าวขอบคุณครับพี่
โอ้รวยนี่พี่ ถ้าพี่ไม่ว่าอะไรนะผมขอยืมเงินหน่อยสิ
ฮะ อ้าวไอ้ต่อยอ๋อแกไปยืมเงินพวกมาเฟียมาแล้วเอาไปเสียพนันหมดตอนนี้พวกมันต้องการเงินคืนไม่งั้นมันจะมายึดบ้านแกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับพี่
พี่ว่าจะมีให้ผมยืมไหมเนี่ย
เอ้ยเสียมาทวงเงินของเสียคืนแล้ว
อ้าวเสียกำลังรออยู่เลยครับนี่ครับเงินของ
เฮ้ยจับมัน
อ้าวเสียมาจับผมทำไมเนี่ย
ไอ้ต่อยพี่กลับก่อนนะพี่จับหรือคิดว่าจะเอาแบงก์กาโมพวกนี้มาหลอกอัวได้เหรอดูนี่ซะวิธีการตรวจธนบัตรปลอม
นั่งลง
ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการตรวจสอบธนบัตรปลอมนะครับเดี๋ยวจะมี3ขั้นตอนที่สามารถทำเองได้ง่ายๆครับคือการสัมผัสยกส่องพลิกเอียงครับโดยขั้นตอนแรกการสัมผัสธนบัตรจะทำมาจากเส้นใยฝ้ายทำให้เวลาสัมผัสมีความเหนียวแกร่งต่างจากกระดาษทั่วไปและลายพิมพ์ก็จะมีความเว้านูนและขั้นตอนที่2การยกส่องเมื่อเราเอาธนบัตรส่องกับแสงเราจะเห็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับมีตัวเลขชนิดราคาของธนบัตรปรากฏอยู่ด้วยและตำแหน่งที่2ก็คือภาพซ้อนทับเมื่อเราเอาธนบัตรส่องกับแสงลวดลายด้านหน้าและด้านหลังก็จะซ้อนทับกันจนเกิดเป็นรูปภาพและขั้นตอนที่3คือการพลิกเอียงตำแหน่งแรกคือตัวเลขแฝงจะซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์เมื่อเราเอาส่องกับแสงก็จะปรากฏให้เห็นตำแหน่งที่2คือหมึกพิมพ์พิเศษโดยจะมีเฉพาะในชนิดราคา500และ 1,000 บาทจะพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แม่เหล็ก3มิติเปลี่ยนสีได้เมื่อพลิกธนบัตรไปมาจะเห็นการเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนสลับสีส่วนชนิดราคาธนบัตร100 บาทก็จะมีเหมือนกันแต่จะเป็นลายดอกประดิษฐ์พิมพ์ด้วยหมึกพิเศษเมื่อพลิกธนบัตรไปมาจะเห็นเป็นประกายตำแหน่งที่3คือแถบสีเป็นขั้นตอนการผลิตธนบัตรแบบพิเศษที่จะฝังแถบพลาสติกและเคลือบด้วยสีโลหะจะเปลี่ยนสีเมื่อเปลี่ยนมุมมองภายในแถบจะมีตัวเลขและตัวอักษรแจ้งชนิดราคาและวิธีอีกวิธีหนึ่งในการตรวจสอบธนบัตรปลอมเมื่อเราเอาธนบัตรส่องด้วยแสง black light จะทำให้เห็นลักษณะพิเศษที่ถูกซ่อนเอาไว้เรืองแสงขึ้นและต่อไปนี้จะเป็นการพูดถึงโทษของการ
หรือบางอาจเอาเงินปลอมมาหลอกอัวเองแต่เรื่องที่ลือหลอกอัวอัวก็ปล่อยไปไม่ได้อยู่ดีหรือต้องชดใช้
ไม่เสียยา ถั่วบอกอ้าย
หยุดนี่เจ้าที่ตำรวจยกมือขึ้นเดี๋ยวนะนี่มันคนขายถั่วเมื่อวันก่อนนี่
กับผมสายสืบพิจิตรมาเนียนพวกคุณได้กระทำความผิดฐานปลอมเงินตราต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 400,000 บาทและผู้ที่ใช้โดยรู้ว่าเป็นธนบัตรปลอมต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 300,000 บาท
เฮ้ยกลับเข้าคุกอีกแล้ว